นี่เราไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่เรายังผลักดันพวกเขากลับไปทำไปได้ยังไง
เหมือนเป็นการแลกกันกับทาง call center หรือเปล่า
มันต้องมีมันต้องมีการพูดคุยผมไม่รู้เขาคุยอะไรกันวันนั้นที่ถามกระทู้ถามสดละรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องนี้แต่ส่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมาผมก็ถามในสภาผู้แทนราษฎรถามว่าคุณไปคุยอะไรกันที่ประเทศจีนวันนั้นเป็นวันเดียวกันที่นายกรัฐมนตรีไทยพบปะกับประธานาธิบดีของจีนผมก็ถามแต่ก็ไม่มีคำตอบอะไรแสดงว่านี่คือหนึ่งในดีลที่ดีลกันไว้ว่ามีการจะต้องผลักดันชาวอุยกูร์กลับโดยที่ไม่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับกรอบกฎหมายระหว่างประเทศไม่สนใจเกี่ยวกับกฎหมายภายในประเทศที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศไทย
มันแสดงถึงความเน่าเฟะยังไงบ้างของรัฐบาลชุดนี้พี่นนท์
ผมว่าความรู้ความสามารถในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศงานทางด้านการทูตต่ำหรือแทบจะไม่มีเลยและไม่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับมนุษยธรรมไม่สนใจในความสำคัญในเรื่องสิทธิมนุษยชนในเวทีโลกซึ่งในเวทีระหว่างประเทศณปัจจุบันนี้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งสำคัญแต่อันนี้แสดงว่าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นใช้ความสัมพันธ์แบบไผ่ลี่ลู่ลมจริงๆที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชอบพูดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ quiet diplomacy การทูตแบบเงียบๆอันนี้คือการทูตแบบเงียบๆแบบเป็นฆาตกรในการฆ่าคนเป็นสิ่งที่รับไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความอ่อนด้อยของประเทศไทยจะได้รับการตอบสนองจากเวทีระหว่างประเทศการ sanction ต่างๆอาจจะเกิดขึ้นโดยเร็วนี้ประเทศโลกมุสลิมต่างๆเขาอาจจะมีการ sanction ความร่วมมือต่างๆนานาประเทศโลกประชาธิปไตยเสรีนิยมเขาก็อาจจะมีการ sanction ประเทศไทยในการผลักดันเรื่องนี้รัฐบาลสหรัฐออกเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องเกี่ยวกับแถลงการในการผลักดันพี่น้องชาวอุยกูร์ที่กลับไปเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นที่ทำงานแบบลับๆล่อๆอย่างนี้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่อนาคตเร็วๆเนี่ยครับจะเกิดอะไรขึ้นผมว่ามันมีแรงประทะแน่นอน
พี่นนท์ครับตั้งแต่เรื่องของการค้ามนุษย์ไม่ว่าจะเป็น call center ต่างๆจนถึงชาวอุยกูร์เนี่ยคำให้สัมภาษณ์ของคนในรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ดูเหมือนเป็นภาพกว้างๆที่พยายามจะปัดประเด็นปัญหาออกจากตัวเองเนี่ยมันสะท้อนถึงการทำงานด้านนี้ยังไงบ้าง
คือทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเรามีการทำงานนอกประเทศมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดยืนของประเทศไทยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนครับว่านโยบายการต่างประเทศของไทยเราอ่อนจริงๆจริงๆนโยบายการต่างประเทศของไทยของทุกประเทศในโลกใบนี้จำเป็นต้องมีความชัดเจนเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่จะแสดงบทบาทการเป็นผู้นำของประเทศต่างๆในเวทีโลกได้ไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กกลางหรือใหญ่ขนาดไหนก็ตามนโยบายต้องชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับ call center ในเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์และกระบวนการนำพาการค้ามนุษย์นั้นเห็นชัดเจนว่านโยบายไทยไม่มีนโยบายใดๆในการจัดการในเรื่องดังกล่าวเราเห็นครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยในครั้งนี้ที่ผ่านมามีการเดินทางมาของผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของจีนที่เข้ามาทำทุกอย่างแทนประเทศไทยประเทศไทยยอมทุกอย่างยอมแม้กระทั่งว่าณปัจจุบันนี้จีนจะทำอะไรทำได้หมด แต่ว่าประเทศอื่นคนสัญชาติอื่นที่ตกกลายเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ยังตกหล่นอยู่ในประเทศไทยเขายังไม่สามารถที่จะเดินทางกลับไปประเทศของต้นกำเนิดของเขาได้ประเทศไทยไม่มีมาตรการใดๆรองรับทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเห็นครับว่าทำไมปัญหาต่างๆเหล่านี้มันถึงสะสมอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าเราไม่มีนโยบายจริงๆนะครับตอนที่มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ต่อสภาเราก็เห็นว่านโยบายการต่างประเทศไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ประเทศไทยต่อไปถ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศประเทศไทยจะต้องเป็นผู้ตามตลอดเวลาประเทศไทยไม่เคยแสดงบทบาทของความคิดในเชิงรุกในความคิดที่ว่าเราจะเป็นผู้นำในเวทีระหว่างประเทศได้เลยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอุยกูร์เรื่องหนึ่งละ call center กระบวนการนำพาการค้ามนุษย์อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะมีต่อมาเรื่อยๆเชื่อผมการดีลกันระหว่างไตรภาคีที่มีรัฐบาลไทยรัฐบาลจีนรัฐบาลเมียนมาคุยกันมันยังไม่จบ มันจะมีผลลัพธ์ต่างๆนานาออกมาอีกเราจะเห็นเร็วๆนี้นะครับการผลักดันพี่น้องชาวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ที่อยู่ในห้องกักของเราเป็นเวลาสิบเอ็ดปีเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องจับตามองแต่ตอนนี้ไปเรียบร้อยแล้วเราจะทำอย่างไรเราจะเรียกร้องอย่างไรในเวทีระหว่างประเทศจะเรียกร้องอย่างไรและเดี๋ยวต่อไปอนาคตมันจะมีเรื่องต่างๆออกมาอีกครับ
พี่นนท์คะช่วยย้ำเรื่องหลักฐานที่เรามีหน่อยว่าทางรัฐบาลอะเขาบอกว่าผู้ลี้ภัยเขาสมัครใจที่จะกลับไปเองแต่หลักฐานที่เรามีอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สมัครใจที่จะกลับไปตรงนี้พี่มองว่ารัฐบาลเขาโกหกคำโตไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องโกหกแน่นอนครับเพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนหนังสือชัดเจนจริงๆเนี่ยผมก็อยู่ในโพสต์มาจริงๆอย่างโพสต์อยู่เนี่ยมีสามฉบับด้วยกันมีภาษาอังกฤษสองฉบับแล้วก็มีภาษาอุยกูร์หนึ่งหนึ่งฉบับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเอาอย่างนี้คือตอนที่เมื่อต้นเดือนที่แล้ว ทางสำนักต้นปีขอประทานโทษต้นปีที่แล้วหรือปลายปีที่แล้วเนี่ยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนที่ผมบอกแจ้งออกไปบอกว่าได้เห็นว่าจะมีการประชุมสภามช แล้วคุณภูมิธรรมก็บอกกระสวนกลับมากัณวีร์รู้ได้ยังไงเพราะเขาจะประชุมกันก็บอกว่าผมโกหกบ้างละต่างๆนานาบ้างละแล้วผมก็เห็นจริงๆว่าเขาประชุมและในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองห้องกักนี้ตม.เองก็เรียกอุยกูร์ทุกคนมาถ่ายรูปแล้วก็มีหนังสือเอกสารบางอย่างจะมาให้เขาเซ็นเขาก็เลยตัดสินใจไม่เซ็นเขาเลยตัดสินใจอดอาหารประท้วง คือเขาบอกว่าเขากังวลในเรื่องเกี่ยวกับการถูกผลักดันกลับไปประเทศจีนเขาต่อต้านการเดินทางกลับประเทศจีนโดยการอดอาหารประท้วงแล้วอยู่ดีๆเดือนหนึ่งผัดถัดมา เมื่อวานรัฐบาลบอกทุกคนเต็มใจอยากกลับประเทศ ถ้าเขาเต็มใจอยากกลับประเทศจริงเขาจะไม่เสียเวลาของเขาสิบเอ็ดปีในการอยู่ในห้องกักเขาจะไม่ยอมสูญเสียเพื่อนร่วมชะตากรรมเขาห้าชีวิตที่นอนอยู่ในห้องกักโดยที่มีความรู้สึกว่าเออยอมตายอยู่ในห้องกักดีกว่าที่จะเดินทางกลับไปประเทศต้นกำเนิด คือ fact มัน speak by itself หรือข้อเท็จจริงมันพูดด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเห็นแล้วครับว่าเป็นการโกหกคำโตไหมกันใช่ชัดเจนหลักฐานเราก็มีอยู่แล้วรูปภาพอ่ะเมื่อวานนี้เราเห็นมีการใช้วิดีโอ footprint ตัวหนึ่งใช่ไหมมีคลิปวิดีโอตัวหนึ่งออกมามีชาวอุยกูร์เดินลงมามีการกอดกันแล้วก็ขึ้นบนรถไป ผมก็อยากจะถามว่าอีกสี่สิบคนอยู่ตรงไหน นั่นคืออะไรกัน เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติไปยืนอยู่หลังเครื่องบินไปยิ้มแย้มแจ่มใสตรงนั้นทำไปได้ยังไง จะเป็นนักแสดงจะเป็นบทละครอะไรต่างๆที่แสดงมา อย่าทำอย่างนั้น ผมเสียใจนะ เป็นบ้านเก่าของผมที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ หากเป็นผมเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยผมจะยืนชัดเจนบอกว่าการดำเนินงานทางด้านนโยบายด้านนี้ตัดสินใจการส่งกลับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นผมผมแสดงความรับผิดชอบในการเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในการที่เราจะต้องเป็นคนที่ให้คำปรึกษาทางด้านความมั่นคง แต่นี่ท่านกลับไปเป็นกลไกของนักการเมือง ไปเป็นกลไกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ในการที่ทำงานทางด้านความมั่นคง และทำให้บทบาทของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศเป็นที่ไม่สามารถยอมรับได้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ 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 พี่นี่ยังไม่เลิกดุตั้งแต่เมื่อวานนะ
ดุมากค่ะพี่